วิธีสมัครนายหน้าแอปส้ม ปี สองพันยี่สิบสี่ ทำตามคลิปนี้ได้เลย สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็มีหลายๆท่านถามผมว่าคุณตุ๊กทำไมถึงไม่ทำคลิปสอนเรื่องของการสมัครการทำนายหน้ากับแอปส้มบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้แล้วนะครับทำไมแอปส้มถึงน่าสนใจ ตอนนี้เพื่อนๆนะครับจะเห็นว่ามีเหล่าครีเอเตอร์เนี่ยมาทำคลิปนะครับเปรียบเทียบราคาสินค้า ซึ่งพี่ส้มเนี่ยก็จะมีราคาที่ น้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลยไปโปรโมท และที่สำคัญแอปส้มเนี่ยนะครับเวลาเราสมัครเป็นสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขายเราก็สร้างรายได้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากทำเป็นต้องมาเรียนรู้นะครับ แล้วตัวของพี่ส้มเองเนี่ยเขามีโซเชียลมีเดียเป็นของเขาเองนะครับ เหมือนกับพี่ติ๊กเลย สามารถที่จะไลฟ์สดได้ สามารถที่จะโพสต์คลิปวิดีโอได้ สามารถโพสต์รูปภาพได้ สามารถโพสต์คอนเทนต์ได้ นะครับ แล้วก็ติดตะกร้าเอาสินค้าของคนอื่นมาขายได้ และที่สำคัญคือกฎชุมชนของเขาค่อนข้างจะน้อยและง่าย และก็ไม่เข้มงวด เราสามารถที่จะ สร้างรายได้ได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องระวังเรื่องของกฎชุมชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะสมัครนะครับ ก็ดูวิธีการสมัครตามที่ผมทำนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะทีนี้เพื่อนๆนะครับที่สมัครตัว Shopee แล้วนะครับหรือว่ามี Shopee แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็จะมี ลิงก์นะครับเป็นลิงก์ส่วนตัวของผมเนาะนะครับใครสนใจที่จะสมัครแล้วก็มาเป็นทีมงานเดียวกันนะครับก็สมัครผ่านลิงก์ใต้นี้ได้เลยพอกดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าใครใช้สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลหรืออะไรแล้วแต่แล้วจำรหัสได้ก็เข้าได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครโดยการใช้ตัว Gmail ก็ให้เพื่อนๆเข้าโดยการใช้ Gmail เพราะว่าพอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเบราว์เซอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะผมเนี่ยผมสมัครแบบ Gmail ผมก็เลยจะเข้าใน Gmail แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ใช้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใช้ password เดี๋ยวล็อกอินได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าระบบก่อนก็ใช้ใช้เมลของเราที่เราใช้สมัครได้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครใช้ Gmail เนาะเพราะว่ามันจะให้เราเข้าอ่า Gmail อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้รหัสผ่านที่เราใช้งานได้เลยนะครับส่วนใหญ่ผมก็สมัครโดยการใช้ Gmail ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้เบอร์โทรศัพท์ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะพอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาหน้านี้นะครับระบบก็จะพาเรานะครับเข้ามาหน้านี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมล็อกอินนะครับตัวตัวเอ่อตัวอะไร Shopee ของของเพื่อนๆไว้ในแอปก่อนเนาะแต่ถ้าไม่ล็อกอินไว้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวแอปมันก็จะรีเซ็ตไปให้เองทีนี้ต่อมาในระบบเนี่ยตรงนี้เขาจะให้เราทำการนะครับเอ่อสมัครนะครับว่าเราจะใช้โซเชียลอะไรนะครับถ้าหลายๆคนนะครับใช้ตัว Facebook นะครับก็ใช้ Facebook ใช้ ตัวอันนี้ก็ใช้อันนี้ได้เลยทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าระบบของของเขามีการอัปเดตข้อมูลอะไรหรือเปล่าณวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีการให้เราอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีหลังนะทีหลังตอนนี้เราก็ทำไปตามนี้ก่อนนะครับวิธีการที่เราจะทำเราก็สามารถกรอกข้อมูลตรงนี้ผ่านเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปคัดลอกลิงก์นะครับใน Facebook เอาไว้เลยนะครับใน Facebook ที่เพื่อนๆจะเข้าใช้งานเนาะนะครับสมมติว่าผมจะเข้าใช้ Facebook อันนี้นะครับ Facebook เนี่ยควรมีผู้ติดตามเยอะๆนะเพื่อนๆถ้าคือผู้ติดตามตรงนี้ให้มีเยอะไว้แพลตฟอร์มไหนมีเกิน หนึ่งพัน ก็ไปเอาแพลตฟอร์มนั้นผมก็จะเอาคัดลอกจากอันนี้มาอันนี้คือผม เป็นเฟซที่ผมเอามาสมัครให้เพื่อนๆดูนะครับเฟซนี้ไม่ได้ใช้เนาะนะครับอ่ะพอผมคัดลอกไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับเข้ามาที่หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ผมจะคลิกตรงคำตรงตรงตรง Facebook นะตรง Facebook นี่นะครับพอคลิกเข้าไประบบเนี่ยมันจะให้เราทำการล็อกอินนะครับซึ่งตรงเนี้ยอันนี้ผมใส่ค้างเอาไว้นะครับผมไม่ล็อกอินนะครับเพื่อนๆผมไม่ล็อกอินผมก็จะกดปิดไปกดปิดไปเลยนะครับกดปิดไปเนาะหรือถ้าเราไม่กดปิดใช่ไหมครับระบบเนี่ยมันพอเรากดกดปิดปั๊บมันจะขึ้น error ไหมมันจะเด้งออกมาหน้านี้นะครับมันเด้งออกมาหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราไม่กดปิดเมื่อกี้นะครับเรากดย้อนตรงเบราว์เซอร์มาก็ได้แล้วเราเอาลิงก์ตรงนี้นะครับมากดวาง กดวางนะแล้วก็กดยืนยันไปเห็นไหมครับตรงนี้ลิงก์ตรงนี้มันจะมานะครับอีกทีนึงถ้าเรากดไปตรงนี้นะครับเนี่ยมันมันมันจะวิ่งเข้ามาหน้าใหม่ให้เรากดย้อนมาตรงนี้อีกทีนึงก็ได้นะครับเนี่ยกดย้อนมาเห็นไหมแล้วมันจะมีลิงก์ให้เราใส่เลยเราเอาลิงก์วางตรงนี้ได้กดย้อนออกมาผมว่าตอนนี้มันเกิดจากการที่เขากำลังพัฒนาระบบอะไรสักอย่างมันเลย error เสร็จแล้วเราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับของเราเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลให้ดูแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นรหัสแนะนำส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ก็เป็นรหัสส่วนตัวของผมเช็คได้เลยถ้าใครใช้รหัสนี้ก็แปลว่าเป็นทีมงานเดียวกันเนาะนะครับเป็นทีมงานเดียวกันโอเคไหมนะครับเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะยืนยันอีเมลอีเมลตรงนี้เนี่ยเราจะต้องยืนยันนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีให้ยืนยันว่าเรามีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอยืนยันก่อนเดี๋ยวใส่เบอร์ก่อนนะครับอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรายืนยันตัวตนโดยการส่งรหัสก็กดส่งเลยนะครับรหัสนี้ไปอยู่ที่ไหนเข้าไปเช็คที่อีเมลที่เราใช้งานครับนี่นะครับก็จะมีอีเมลมาจากตัวของระบบนะครับนี่อันนี้เห็นไหมครับให้เราเอารหัสตรงนี้ไปทำไปใส่นะครับกด copy ไปนะครับแล้วเราก็ไปวางเลยตรงนี้นะครับเอาไปวางนะนะครับกดวางปั๊บนะครับเรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเอารหัสของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาแล้วเราก็กดส่งไป อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็เขาบอกว่าให้ดูรายละเอียดนะครับตรงนี้ก็เขาเขียนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Shopee Social Partner อ่ะ Shopee Affiliate คุณสามารถใช้เครื่องมือโปรแกรมผ่านช่องทางของฉันในแอปอ่ะกดตกลง อ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปของเรานะครับเพื่อนๆเราจะต้องเข้ามายืนยันตัวตนก็คือตรงนี้เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญนะครับก็คือเป็นตัว payment เห็นไหมครับก็คือเราต้องมายืนยันตัวตนของเราเพื่อรับรายได้กดคลิกเข้าไปครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับทำการกรอกข้อมูลนะครับกรอกข้อมูลนะครับเพื่อรับชำระเงินนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนด้วย book bank ต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้เรากรอกตามจริงตรงตามบัตรประชาชนนะครับอย่าผิดอย่าเพี้ยนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไม่ได้เงินเนาะอ่ะไปทำขั้นตอนต่อไปกันว่าเราเป็นบุคคลธรรมดาหรือเปล่านะครับก็เราคลิกไปครับเห็นไหมเราก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะนะครับแล้วก็ใส่คำนำหน้านะครับใส่ชื่อเป็นคำนำหน้านะครับนายนางนางสาวนะครับเออเราก็เลือกเลยนะครับอ่ายืนยันนะครับเลือกแล้วก็ยืนยันด้วยนะชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับตรงนี้ก็จะใส่ผมก็จะใส่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาไทยเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนอ่ะใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับบันทึกไปอ่ะเรียบร้อยนะครับก็ทีนี้เราก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับเช็คข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับที่ที่อยู่อะไรนะครับเบอร์โทรชื่อนามสกุลให้ตรงนะครับแล้วก็กดต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราทำการนะครับสแกน book bank นะครับของเรานะครับเข้าไปเนี่ยสแกนหรืออัปโหลดถ้าเรามีเข้าให้เราอัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะตรงนี้พอเราอัปโหลดบัญชีเข้าไปแล้วใช่ไหมครับใส่ข้อมูลให้ดูเช็คให้ดีตรงนี้บัญชีเนี่ยพอสแกนปุ๊บระบบมันฉลาดนะมันขึ้นมาให้เราเลยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับเห็นปะนะครับเสร็จแล้วเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับกดต่อไปได้เลยนะครับ นะครับพอเรากดต่อมาเสร็จตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราอัปโหลดหรือว่าสแกนบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็ถ่ายบัตรประชาชนของเราเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะถามเราเรื่องของการมีเลขผู้เสียภาษีไหมส่วนใหญ่เรายังไม่เราไม่ได้ทำบริษัทเราก็จะไม่มีเนาะเราก็จะเลือกว่าไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อน อ่ะก็อัพข้อมูลส่งไปทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ใส่เลขผู้เสียภาษีตรงนี้ก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานั่นเองนะครับใส่เข้าไปเลย มีหลายๆคนบอกว่าเลขเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ ใส่ไม่ใส่ได้ไหมต้องใส่นะครับเพราะว่าเป็นจุดสีแดงแล้วทำไมถึงใช้บัตรประชาชนเพราะว่าเอาจริงๆนะเราเกิดมาเนี่ยนะครับพอเราเกิดมาปุ๊บเรายังไงเราก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะถึงเกณฑ์ที่ต้องเสียหรือไม่เสียแค่นั้นเองเนาะนะครับอ่ะโอเคเสร็จแล้วข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยผมก็กดส่งเลยนะครับ ระบบบอกว่านะครับส่งข้อมูลนะครับยืนยันจะใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งในการโอนจ่ายเงินนะครับอ่ะยืนยัน นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกดโอเค นะครับเขาก็จะให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับต่างๆตรงนี้ปึ๊บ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 นะครับว่าตรงไหมนะครับอ่ะก็จะมีข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้วอ่ะย้อนออกไปนะครับกดย้อนออกไปอ่ะนะครับทีนี้ก็เราก็ต้องรอนะครับให้ระบบของ Shopee เขาตรวจสอบข้อมูลของเรานะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณห้าวันนะที่เขาเขียนเอาไว้นะครับก็เราก็ลองเข้ามาตรวจสอบดูนะครับว่าเอ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับข้อมูลหรือว่ามันจะมีอีเมลหรือว่ามีอีเมลแจ้งเข้ามาให้เราทราบหรือเปล่าก็รอดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ
นะครับทีนี้ก็ลองไปทำกันดูแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ต้องการทำนายหน้าของพี่ส้มเนี่ยแบบ แบบ จริงจังนะครับก็มาสมัครคอร์สเรียนการทำนายหน้ากับพี่ส้มได้นะครับเพราะว่าผมมีคอร์สเรียนราคาเบาๆนะครับที่เพื่อนๆจับต้องได้แล้วก็สอนทำทุกอย่างสอนสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแบบจับมือทำจนเพื่อนๆทำเป็น นะครับแล้วก็มีห้องเรียนด้วยมีกลุ่มเรียนด้วยสามารถสอบถามผมได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะครับเรียนรู้ลงมือทำเท่ากับสำเร็จฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับที่จะเรียนรู้นะครับก็ทักหาผมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ